Traffic Channel TV Online.
สวนนงนุชพัทยา เปิดพิพิธภัณฑ์พระสำหรับนักท่องเที่ยวชาวไทยเข้าชมฟรีตลอดพฤศจิกายนพุทธศักราช 2567 สวนนงนุชพัทยาโดยนายกำพลตันสัจจา ประธานสวนนงนุชพัทยา เปิดพิพิธภัณฑ์พระสำหรับนักท่องเที่ยวชาวไทย ได้รับสิทธิ์เข้าชมพิพิธภัณฑ์พระพุทธคุณ แหล่งรวบรวมพระเก่าแก่ล้ำค่าของชาติฟรี ตลอดเดือนพฤศจิกายน 2567 ในเดือนที่ผ่านมาสวนนงนุชพัทยา ได้เปิดพิพิธภัณฑ์พระพุทธคุณ ให้นักท่องเที่ยวเข้าชมฟรี มีผู้สนใจเข้าชมมากกว่า 15,000 คน และมีอีกมากมายหลายท่านที่ยังไม่ได้มีโอกาสเข้าชม จึงขยายเวลาออกไปอีก 1 เดือน นอกจากพิพิธภัณฑ์พระพุทธคุณแล้ว ยังจัดสร้างพระเก้าวัด พระพรหม พระพิฆเนศ พญานาค และกวนเกษียรสมุทร โดยมีเจตนารมณ์ในการจัดสร้างเพื่อเป็นอาณาจักรแห่งการเรียนรู้ในเรื่องของศาสนาศิลปวัฒนธรรมสำหรับเยาวชนและบุคคลทั่วไป และแลนด์มาร์คที่เด็กๆจะต้องมาคือหุบเขาไดโนเสาร์ที่ถูกสร้างขึ้นอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันมีมากถึง 1,700 ตัว ซึ่งรอให้การต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติอยู่ทุกวัน สำหรับเด็กที่มีความสูงไม่เกิน 140 เซนติเมตร ที่มากับครอบครัว และผู้พิการเข้าฟรีทุกวัน ผู้สูงอายุที่มีอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไป เข้าชมสวนฟรีทุกวันศุกร์ สำหรับท่านที่สนใจชมการแสดงของสวนนงนุชและการแสดงของน้องช้างแสนรู้ มีการแสดงวันละ 4 รอบ ณ โรงละครสการ่านงนุชพัทยา สวนนงนุชพัทยา เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.nongnuchpattaya.com
Traffic Channel TV Online.